สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แต่พอดีเนี่ยเมื่อหลายวันก่อนนะคะ ตั้งใจว่าจะเตรียมเรื่องเล่าไว้หลายหัวข้อ แต่ก็คงต้องขอเลื่อนไปก่อนดีกว่า เพราะว่าบังเอิญเนี่ยมีข่าวเล็กๆที่ไม่น่าจะปล่อยผ่านไปโดยไม่นำมาเล่าสู่กันฟัง เนื่องจากในช่วงนี้เนี่ยเรามีข่าวภัยพยันตรายไม่เว้นแต่ละวันเลย ทีนี้เนี่ยตอนแรกก็คิดว่าข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวเล็ก เนื่องจากว่าตอนที่กลับไปค้นหาเนื้อเรื่องใน Google News เนี่ยใช้เวลานานมาก จนเข้าใจว่าอ่านเนื้อหาผิด แต่ว่าในที่สุดก็ได้ข่าวนี้กลับมานะคะ ก็สามารถจะค้นอ่านต่อตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ เอ่อ ข่าวนี้เป็นข่าวเศร้าหลังปีใหม่ คือเมื่อวันที่ สี่ มกราคมที่ผ่านมานี้ในช่วงกลางวัน ที่อาคารอยู่ในพลาซ่าหรือบาซ่าเนี่ยในเมืองดัลลัส เอ่อ มลรัฐเท็กซัส ในประเทศสหรัฐอเมริกา เขาก็พบว่ามีสัตว์จำนวนมากถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัวเลยนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนกแล้วก็เป็นไก่ ไม่แน่ใจว่าชิคเก้นนี่คือไก่แบบไหน แล้วก็มีน้องหมากับน้องแมวโชคร้ายอีกอย่างละสองตัว ก็ตายทั้งหมดเลย เนื่องจากว่าได้สำลักควันไฟแล้วก็หมดสติก่อนที่จะมีเพลิงไหม้โหมเผาทั้งอาคารเลยนะคะ ซึ่งอาคารก็เป็นอาคารชั้นเดียวที่ใช้เก็บแล้วก็ใช้โชว์สัตว์ต่างๆ เพื่อการซื้อขายสัตว์นะคะ เอ่อ ทุกคนรู้สึกคุ้นๆไหมคะ ที่ ที่บ้านเราก็มีนะคะ ในปีที่แล้วที่สวนจตุจักรก็เคยเกิดขึ้น แล้วก็จำนวนสัตว์ก็มากมายแล้วก็ร้ายแรงกว่านี้นะคะ แต่อันนั้นเราเป็นในช่วงกลางคืน ทีนี้เนี่ยก็สิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังก็คือปัญหาอันนี้เป็นปัญหาที่อยากให้ช่วยกันสังเกต ก็เนื่องจากประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราก็ทราบกันอยู่แล้วเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่า เอ่อ มีระบบการดับเพลิงที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลย ซึ่งเราก็อาจจะได้ดูในภาพยนตร์ที่เป็นซีรีส์พวกชิคาโก้นะคะ ก็ครั้งนี้เนี่ยกลับพบว่าสัญญาณเตือนไฟไหม้ที่ได้รับแจ้งจากอาคารนี้เนี่ยซึ่งเขาก็ตอบสนองในเวลาไม่นาน ก็ในระยะสั้นๆเนี่ยก็มีพนักงานดับเพลิงมาถึง สี่สิบห้า นาย ซึ่งก็รีบเข้าไปช่วยเหลือในที่เกิดเหตุที่ ที่บาซ่าเนี่ยนะคะ แต่ก็ไม่สามารถจะยื้อชีวิตน้องไว้ได้ทัน เนื่องจากว่าควันไฟที่เกิดจากเพลิงอะค่ะ มันเข้าไปวนอยู่ในอาคาร แล้วก็สัตว์ทุกตัวในนั้นก็เลยต้องสูดดมเข้าไปในระหว่างที่ที่รอคนมาช่วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือน้องก็ขาดอากาศหายใจ ซึ่งถ้าดูในภาพนะคะจากในคลิป ซึ่งในข่าวก็มีหลายสำนักข่าว แต่อันนี้ก็คือได้มาจาก เอ่อ people dot com เนี่ยก็จะรู้สึกถึงความหมดหวัง แล้วก็เศร้าใจอย่างยิ่งของคนที่เข้าไปช่วยทั้งทั้งเจ้าพนักงานดับเพลิง แล้วก็ผู้ที่อยู่ในบริเวณนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่น่ากังวล ในกรณีนี้เนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นได้อีกอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าที่ไหนที่มี ความหนาแน่นก็มักจะมีสิ่งที่นอกเหนือจากความคาดหมาย ทีนี้ความปลอดภัยในการป้องกันเพลิงไหม้เนี่ยที่เราสามารถจะจัดการได้ตามกฎหมาย อย่างเช่น ระบบหัวฉีดน้ำดับไฟตามเพดานหรือตามจุดต่างๆในอาคารเนี่ยรวมทั้งอุปกรณ์ดับเพลิงเบื้องต้นที่มีการผลัดเปลี่ยนตรวจเช็ควันหมดอายุว่าเอ่อเราต้องเปลี่ยนน้ำยาดับเพลิงเมื่อไหร่ หรือว่าสลับสลับเครื่องมือดับเพลิงให้พร้อมใช้อยู่เสมอ แล้วก็รวมถึงการเข้าตรวจความเรียบร้อยของโครงสร้างอาคารต่างๆ ไม่เว้นถึงการซ้อมดับเพลิงประจำปี สิ่งพวกนี้เนี่ยก็ยังยังไม่พอนะคะ คิดว่ายังไม่พอ อาจจะต้องมาตรวจถึงวัสดุที่นำมาใช้ตกแต่ง หรือว่าวัสดุที่กรุเป็นฉนวนของอาคารหรือใต้หลังคา ซึ่งกรณีนี้ก็จะเป็นที่พักของสัตว์ต่างๆ แล้วก็ วัสดุที่เป็นพวกที่รองนอน bedding ต่างๆ ซึ่งเรามักจะมีที่เก็บแต่ว่าก็จะกองกองรวมๆกันเอาไว้ ซึ่งวัสดุเหล่านี้เนี่ยก็น่าจะต้องกลับมาดูแลกันเป็นพิเศษ พวกเศษหญ้าเศษฟาง ที่นอนที่บุให้มันนิ่ม วัสดุที่บุให้นิ่ม ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะมีความเป็นไปได้ที่จะเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดชนวน ชนวนให้เกิดควันไฟ แล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุหลักของการที่เสียชีวิตหมู่ได้ในครั้งนี้แล้วก็ในครั้งต่อๆไป ข่าวความเศร้าจากการสูญเสียที่ป้องกันได้เหล่านี้นะคะ ก็จริงๆแล้วก็จริงๆจริงๆก็ยังถือว่ามีประโยชน์กับคนอื่นๆ ซึ่งจะใช้ช่วยแก้ไขกฎเกณฑ์ในการจัดการอาคาร รวมถึงบ้านเรือนที่ มีสัตว์ต่างๆอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งบางข่าวเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่พบว่ามีไฟไหม้ในอาคาร แต่ว่าที่เก็บน้องๆเนี่ยโดยมากเราก็จะเก็บกันบางครั้ง ซื้อน้องมา ซื้อน้องมาหรือว่าเก็บน้องได้ตามที่ต่างๆเนี่ยก็จะทำให้ ความเป็นอยู่ค่อนข้างแออัดยัดเยียด สิ่งเหล่านี้ถ้าเราสามารถจะกระจายให้มีความหนาแน่นน้อยลง ก็จะลดความเสี่ยง ลดความเสี่ยงจนถึงไม่เกิดปัญหาร้ายแรงได้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันแชร์ข้อมูลต่างๆ ที่ได้รับมาในเรื่องทำนองนี้อยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะแชร์จาก บทความที่ได้มาจากการ ไปอ่านมาในในในคลิปนี้ หรือว่าบทความหรือคอนเทนต์อื่นๆ ก็สามารถจะช่วยกันแชร์ต่อไปจนกว่าจะมีการแก้ไขที่นำมาใช้ได้จริง ซึ่งถ้าผลดีเกิดขึ้นจากการแชร์ใดๆเนี่ย ก็ขอให้เกิดเป็นกุศลผลบุญต่อทุกคน ตลอดไปนะคะ ก็ขอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ